Hussain จอน ฮูเซนจอน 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 ในเช้าวันอาชูรอ เมื่อ Imam Hussain สังเกตดูแล้วว่า ทหารของยาซีดมุ่งมั่นที่จะเอาชีวิตท่านให้ได้ ท่าน Imam จึงควบม้าออกไปเผชิญ อยู่ต่อหน้าทหารยาซีด หลังจากนั้นท่านได้เอาคัมภีร์อัลกุรอานเล่มนี้ กางออกแล้วก็วางไว้บนศีรษะ แล้วก็บอกว่า ระหว่างฉันกับพวกเจ้าคือคัมภีร์ของอัลลอฮ์และท่านศาสดามุฮัมมัด หมายถึงว่าเราสองคนจะปฏิบัติตามกิตาบและสุนนะห์ โอ้หมู่ชนทั้งหลาย ทำไมพวกเจ้าจึงต้องการเอาชีวิตฉัน ทั้งๆที่ฉันคือหลานชายของท่านศาสดา ในขณะที่ Imam กำลังปราศัยอยู่ ทันใดนั้น ก็ได้ยินเสียงของลูกชายตัวเล็กๆคนหนึ่งคืออาลีอัสกัด ร้องดังออกมาจากหน้าในไข้มา Imam Hussain รู้ดีว่า เด็กคนนั้นหิวน้ำ จึงควบมากลับเข้าไปในไข้มา หลังจากนั้นก็ไม่ขี่ม้า ก็เดินอุ้มเด็กออกมา คือเพื่อชีวิตเด็กคนหนึ่งทุกครั้งที่ Imam นั้นจะออกไปคุยกับทหาร ตามศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย Imam จะขี่ม้าออกไปทุกครั้ง ไม่เคยเดินเท้าเปล่าออกไป แต่ว่า เพื่อต้องการให้ทหารได้รู้ว่า ท่านไม่ได้ออกมาเพื่อที่จะออกมารบ ดังนั้นจึงเดินเท้าเปล่าออกมา เพื่อให้ทหารได้รู้ว่าท่านต้องการขอบางสิ่งบางอย่าง เมื่อท่านออกมาท่านก็ชูเด็กไว้ต่อหน้าทหารว่า โอ้หมู่ชนทั้งหลาย เด็กทารกน้อยคนนี้ ไม่ได้ดื่มน้ำมา3 วันแล้ว และน้ำนมจากมารดาของเขาก็เหือดแห้ง ดังนั้น อิลลัมตัรฮามูนีฟัรฮามูฮาซัตติฟละ หากเจ้าไม่เมตตาสงสารฉันแล้วเราก็โปรดสงสารทารกน้อยคนนี้ด้วยเถิด ในขณะที่ว่า Imam Hussain กำลังพูดอยู่นั้น ไอ้ชาชั่วฮัดมาลานั้นก็เล็งธนูทีแรกนั้นที่จะยิง Imam Hussain แต่ว่ามันคิดได้นิดนึงว่า มันง่ายเกินไปที่จะทำให้ท่านนั้นเสียชีวิต ถ้าได้ยิงลูกชายท่านให้ Imam Hussain เจ็บปวดหัวใจนั้นมันจะสะใจกว่า มันจึงหันลูกศรไปที่คอหอยของอาลีอัสกัร แล้วก็ยิง Imam Hussain ขณะที่กำลังพูดอยู่แล้วก็ชูบุตรชายอยู่เหนือศีรษะของท่านนั้น ว่า ทำไมหรือพวกเจ้าถึงได้โหดร้ายเช่นนี้ทำไมจึงไม่ให้น้ำดื่มกับทารกผู้บริสุทธิ์คนนี้ สักพักหนึ่ง แขนของทารกน้อยคนนั้นก็ตกลงมา โดนกับมือของ Imam Hussain เหมือนว่าทารกน้อยคนนั้นจะบอกว่า กลับเข้าไปในไข่มาเถิดพ่อจ๋า เขาให้หนูนั้นดื่มน้ำแล้ว เมื่อ Imam Hussain อะลัยฮิสสลามนั้น ได้มองดูบุตรชาย ในสภาพที่ถูกถอนธนูนั้นปักอยู่ที่คอหอย ท่านจึงเอามือนั้นลองไปที่ เลือดอันนั้นจนกระทั่งเต็มฝ่ามือแล้วท่านก็สาดขึ้นไปบนฟ้า ท่านได้กล่าววอนต่ออัลลอฮ์ว่า อัลลอฮุมมะกุมบัยนะนาวะบัยนะกอมิน ดะเอานาลิยันซุรุนาฟะกอตลูนา โอ้อัลลอฮ์ ได้โปรดตัดสินระหว่างเรา กับหมู่ชนเหล่านี้ด้วยเถิด พวกเขาเชิญให้เรามาและบอกว่าจะช่วยเหลือเรา และพวกเขาก็ทอดทิ้งพวกเรา Imam Hussain ได้อุ้มทารกน้อยนั้นกลับไปในไข่มา มารดา ของเด็กได้ถามว่า พวกทหารได้ให้น้ำดื่มกับเขาแล้วใช่ไหม ท่าน Imam Hussain ได้ส่งเด็กน้อยให้นางพางกล่าวว่า ดูเอาเองเถิด อาลีอัสกัรได้ดื่มน้ำแล้ว หลังจากนั้น Imam Hussain อะลัยฮิสสลามนั้น ได้เล็งแล้วว่า คงไม่มีทางอื่นแล้วสำหรับการนะซีฮัตกับกลุ่มชนผู้ไร้ ความเมตตาปราณีเหล่านี้ ท่าน Imam Hussain อะลัยฮิสสลามนั้น จึงได้ ถามว่า ฮัลมินมุอีนินยันซูรุนี ยังมีใครอีกไหม ที่จะออกมาช่วยเหลือฉัน หลังจากที่ลูกหลานพี่น้องมิตรสหายของ Imam Hussain ได้ออกไปสู่สนามรบและได้ถูกทำชะฮีดไปคนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่า จนกระทั่งไม่มีใครเหลืออีกแล้วณ บัดนั้นเองท่านก็ได้ยินเสียงสตรีและเด็กๆในค่ายมาส่งเสียงร้องไห้ระงม อัลอาทาชอัลอาทาช เราก็หายน้ำเหลือเกิน พวกเราก็หายน้ำเหลือเกิน Imam Hussain ได้ยินเสียงร้องไห้ของพวกเขาและท่านก็ร่ำไห้ออกมาอย่างหนัก ท่านนั่งเอามือชันเข่าพลางรำพันว่า เหลือฉันเพียงคนเดียวแล้วสินะ โอ้อนิจจา คนกระรีดพัดถิ่น คนดีไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมดแล้วคนที่คัมภีร์อัลกุรอานสั่งว่าให้รักเราดูแลสิทธิของพวกเรา บัดนี้ไม่มีใครจะมาช่วยเหลือฉันอีกแล้วใช่ไหมแล้วท่านก็ร่ำไห้ สักพักหนึ่งท่าน Imam Hussain อิสลามก็สะพายดาบ เพื่อที่จะออกสู่สนามรบเผชิญหน้ากับศัตรู อย่างหมดอาลัยแล้วสำหรับการมีชีวิตอยู่ ท่านหญิงไซนับนั้นได้เห็นพี่ชาย ยืนอยู่หน้าไคมา เหมือนต้องการอะไรสักสิ่งหนึ่ง จึงเดินออกมาถามว่า ยาอาบาอับดิลลา ท่านกำลังต้องการอะไรหรือ Imam Hussain บอกว่าพี่จะออกไปรบ ท่านหญิงไซนับจึงกล่าวว่า ท่านจะออกไปหรือ เพียงลำพังเนี่ยนะคนเดียว Imam Hussain อิสลามจึงกล่าวว่า พี่จะออกไปเผชิญหน้ากับศัตรูเพียงคนเดียว ท่าน Imam Hussain ท่านหญิงไซนับจึงกล่าวว่าแล้วพี่นั้นจะทิ้งพวกเราเอาไว้กันนั้นหรือ Imam Hussain จึงร้องไห้แล้วก็กล่าวว่า โอ้ไซนับ ละกอดชาอัลลอฮ์อัยรอนีกอตีลา วะอัยรอนิซาอีวะตฟาลีซบายา อัลลอฮ์ทรงประสงค์ ที่จะเห็นฉันถูกสังหารในหนทางของพระองค์ และทรงประสงค์ที่จะเห็นสตรีและเด็กๆของฉันถูกจับเป็นเฉลยเพื่อจะได้รับรางวัล จากพระองค์เช่นเดียวกัน หลังจากนั้น ทั้งสองจึงได้ร่ำไห้ซึ่งกันและกัน ท่าน Imam Hussain อะลัยฮิสสลามจึงได้สั่งเสียท่านหญิงไซนับว่า หลังจากพี่ถูกสังหารแล้ว เจ้าจะต้องเข้มแข็งและอดทน อย่าร้องไห้ต่อบรรดาสตรีและเด็กๆท่านหญิงไซนับเมื่อได้ฟังก็ร่ำไห้โฮ จากนั้นท่าน Imam Hussain อะลัยฮิสสลามก็ออกสู่สนามรบ เมื่อ Imam Hussain อะลัยฮิสสลามนั้นได้ออกสู่สนามรบในครั้งแรก คนแล้วคนเล่าที่เข้ามาปะดาบกับท่าน ก็ถูกสังหารไปทีละคนทีละคน Imam Hussain อะลัยฮิสสลามนั้น ได้ร่ายกรว่า ข้าคือฮูเซนบุตรของอาลี ขอสาบานว่าจะต่อสู้กับพวกเจ้าอย่างไม่ถอยหลัง ข้าจะปกป้องครอบครัวบิดาข้า และข้าจะดำเนินตามดีนของท่านศาสดา พี่น้องทราบไหมครับว่า ในสภาวะของ Imam Hussain ในเวลานั้น นักรายงานหะดีษได้กล่าวว่า ไม่เคยมีใคร มีความสงบนิ่งเหมือนกับ Imam Hussain ในยามสู้รบ ทั้งๆที่ว่าลูกหลานและมิตรสหายของท่านถูกสังหารไปต่อหน้าต่อตามากมาย อุมัรบินซะอัดลานะตุลลอฮ์ได้สั่งการให้พวกทหารรวมพล แล้วก็กล่าวว่า ชายคนนี้คือบุตรของอาลีราชสีห์ซึ่งเป็นนักรบอาหรับ พวกเจ้าจะต้องจู่โจมเขาทุกด้านพร้อมกันทั้งหมดณ บัดนั้นเองพลธนู 4,000 คนตั้งล้อม Imam Hussain อิสลามจึงได้ตะโกนใส่พวกทหารว่า ยาชีอะตะอาลีอบีซุฟยาน โอ้พวกพ้องของตระกูลอบีซุฟยานเอ๋ย อิลลัมตะกุลละกุมดีนุน หากพวกเจ้าไม่มีศาสนา และไม่เกรงกลัววันกิยามัต ก็จงทำตัวเป็นสุภาพบุรุษในดุนยาของพวกเจ้าเถิด จงย้อนกลับไปดูเชื้อสายของพวกเจ้า หากพวกเจ้าคือคนอาหรับตามที่เจ้าอ้าง ไอชิมเมตละตุลลอฮ์อะไรจึงตะโกนถามว่าโอ้บุตรของฟาติมะห์ ท่านพูดอะไร Imam Hussain อะลัยฮิสสลามจึงตอบว่า ข้าหมายถึงว่า ข้ากำลังสู้รบกับพวกเจ้า และเจ้าก็กำลังสู้รบกับข้า ดังนั้นสตรีและเด็กๆในไข้มานั้น พวกเจ้าจึงได้ก้ำกายเข้าไปหาพวกเขา ทหารยาซีจึงมุ่งเป้าหมายมาหา Imam Hussain และสู้รบกันอย่างดุเดือดจน Imam กระหายน้ำอย่างหนัก Imam Hussain จึงตีฝ่าวงล้อมทหารมุ่งตรงไปที่ริมฝั่งยูเฟตริส ซึ่งมีทหาร 4,000 นายคอยสกัดอยู่ ในที่สุด Imam ก็ตีฝ่าทหารไปถึงริมแม่น้ำทันทีที่ว่า Imam ถึงริมแม่น้ำซุนจนาของ Imam Hussain นั้นก็มีความกระหายเช่นเดียวกัน เพราะมันก็เป็นสิ่งที่มีชีวิต ในขณะนั้นเองด้วยกับอาดับอัคลักษณ์อันสูงส่งของ Imam Hussain ที่แม้กระทั่งสัตว์ตัวหนึ่งท่านก็ไม่สามารถที่จะกดขี่มันได้ ท่านจึงกล่าวว่า อันตะอัตชาน วะอานาอัตชาน ฟะลาอัชรบฮัตตาตัชรบ ข้ารู้ ว่าเจ้ากระหายน้ำและข้าก็กระหายน้ำเช่นเดียวกัน แต่ข้าจะไม่ดื่มน้ำนี้จนกว่าเจ้าจะดื่มก่อน ด้วย อัคระอันสูงส่งนั้นเหมือนกับซุนจนานั้นจะรับรู้ จึงไม่ยอมดื่มน้ำและก็ให้เกียรติกับท่าน Imam Hussain นั้นได้ดื่มน้ำก่อน เมื่อ Imam ได้วักน้ำขึ้นมาหมายจะดื่มดับกระหาย เพราะว่าเป็นเวลาตั้งแต่3 วันแล้วในขณะที่ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยไม่ได้หลับนอนแล้วต้องคอยแบกร่างบรรดาชูฮดานั้นมาวางไว้ที่หน้าไขมา ทหารคนหนึ่งก็ได้ใช้เล่ห์เหลี่ยมตะโกนว่า โอ้อาบาอับดิลลาเอ๋ย ท่านยังมัวจะดื่มน้ำอันเย็นฉ่ำอยู่ได้กันนั้นหรือ นู่น ทหารได้บุกเข้าไปในกระโจมของท่านเสียแล้ว Imam Hussain ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยต่อครอบครัวของท่านจึงสลัดน้ำแล้วก็รีบควบม้ากลับไป ปรากฏว่าเมื่อท่านกลับไปถึงจึงรู้ว่ามันเป็นเล่ห์กลของทหารชาติชั่วนั่นเอง